จะเล่นน้ำกัญชาบ้าง เพราะตอนนี้กัญชาก็ปลดล็อกแล้ว มีทหารขึ้นมาบนเขาวอลันจวน มุ่งหน้ามา ผ่านบ้านแรกเลยคือบ้านของสาวน้อยหลิ่มชูยีนะ พบกับขุนนางคนหนึ่ง มาทำไม เฒ่าชราพบกับลูกสาวก็ออกไปต้อนรับขุนนางนะ ถามว่ามาทำไมมีธุระอะไรกับเขาหรือเปล่า
是林翠芝，
ปรากฏว่าขุนนางเนี่ยเห็นหน้าสาวหลิมชูยีนี่ก็ร้องไอเจ๋เหเลย รูปร่างดีหน้าตาดี
小妹林翠芝，你个好
เขาบอกว่าเจ้าก็โชคดีแล้ว
呀，
นะครับสาวถามว่าโชคดีอะไรเหรอ
将双明人
เวลานี้ในวังหลวงต้องการนางสนมมากมาย
双大美
เอาไปเป็นนางสนมในวังหลวงนะสิ นะครับสองพ่อลูกก็ตกใจเลยนะครับ โดยเฉพาะผู้เป็นพ่อเนี่ยนะครับ ถ้าเอาลูกสาวของเขาไปเนี่ย แล้วใครจะหาให้เขากิน ตอนนี้เขาอายุมากแล้วหากินไม่ได้ ก็มีลูกสาวคนนี้ ไว้หาให้กิน เขาไปขอ จะเอาลูกสาวของเขาไปเลย เขามีลูกสาวคนเดียว ที่หาเลี้ยงเขาอยู่ถ้าเอาลูกสาวของเขาไปเนี่ยเขาคงต้องอดตายแน่ๆ
我也出手，我是好鬼啊！哎呀，我家在当，我喙齿，不能离开无人山求了八过瓦吧。林翠芝啊！
สองพ่อลูกก็ช่วยกันพูดใหญ่ คุณนางคนนี้ เห็น สองพ่อลูกยังไม่ยอมให้ลูกสาวไปนะ
为何王
เขาบอกว่าไม่อยากไปเป็นนางสนมก็ไม่เป็นไร
说得回来，从此命就见欢声和可，小娘恨这啊，有啊有啊有啊嘿。哎呀，翠子命红忙养色不归回，早草呀菜呀都是生。我表白当，
ลูกสาวบอกว่าพ่อเขากำลังป่วย แล้วก็อายุมากแล้ว หากินไม่ได้ เอาไปขอคุณนาง
แต่นอกต่างเสียต่างขี่เอียป้า
สองพ่อลูกไม่ต้องการให้ลูกสาวไปวังหลวงก็ไม่เป็นไร
ปูจีความสื่อขอเจ็บซิง ให้ยาสิงสื่อเสียงทางที่เหนียมหกเก่ง ที่หูซอยหลีใจ บ่ห่วงสวยเน่งแทง เปียหวังว่าเขาทุกหนึ่งเจอไว้แป้เนี่ยที่หนึ่ง
เขาบอกเขาขอเงิน
พอเติม
400ตำลึง
เหลียวหนึ่งแย่
แลกกับไม่ต้องไปเป็นนางสนมในวังหลวงนะ
เตียวเฉียวแท้เตียวเฉียวแท้
哎呦，
เฒ่าชราก็บอกกับขุนนางบอกว่า
哎呦，谢老，
ที่บ้านข้าน่ะ
给平有水，做为记者特别年这
100 ตำลึงยังไม่มีเลยอย่าว่าแต่ 400
买大这400 年啊！
อ๋อ
ขุนนางก็คิดว่า100ตำลึงบอกไม่เป็นไร100ตำลึงก็ได้
บอกแรงเจี๊ย
哎
เฒ่าชราบอกไม่ใช่อย่างนั้น
呦，谢老师的，
ที่บ้านข้าน่ะบ่มีเงินเลยสักบาท
真啊！
ขอจี้เลยขอจี้ก็ต้อง
哇，
ไปเป็นสนมในวังหลวง
老妹你去了。
有的在啰嗦，六能一就死，就别怪给我来。
ให้จับ สาวหลินชุย ผู้เป็นพ่อนี่ก็
哎呀，我点白当，
สาวหลินชุยก็ขอกับนางสนมให้ขอกับขุนนางบอกว่า
这我从遐叫我为爹爹因遐了。
ขอให้เขาป้อนยาพ่อเป็นครั้งสุดท้ายจะได้ไหม
哎呀，
ขุนนางนี่ก็ใจดีนะ
年命
ยอม
也会
ป้อนยาเป็นครั้งสุดท้ายตามที่นางขอ
太头赢白。
สองพ่อลูกก็กอดกันร้องไห้ ไม่มีทางเลือกแล้ว เพราะบ้านไม่มีเงินเลยที่จะให้กับขุนนางคนนั้น